ถ้าพูดถึง Stranger Things เรามักจะนึกถึงเด็กกลุ่มหนึ่งที่ต้องสู้กับปีศาจ ต้องเอาชีวิตรอดจาก Upside Down และต้องแบกรับชะตากรรมที่หนักเกินวัย แต่ใน Stranger Things Season 5 มีตัวละครหนึ่งที่ไม่ได้เก่ง ไม่ได้กล้า ไม่ได้เป็นฮีโร่ และไม่ได้ถูกสร้างมาให้คนดูรักตั้งแต่แรก เด็กคนนั้นมีชื่อว่า Derek Turnbow วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เบื้องลึกของตัวละครคนนี้ ว่าทำไมผู้สร้างถึงใส่เขาเข้ามา และทำไม Derek อาจเป็นหนึ่งในตัวละคร ที่สะท้อนความเป็นมนุษย์ได้เจ็บที่สุดในซีซั่นสุดท้าย Derek Turnbow คือใคร Derek Turnbow เป็นตัวละครเด็กผู้ชาย รุ่นเดียวกับ Holly Wheeler เขาไม่ใช่ตัวละครหลัก แต่ก็ไม่ใช่ตัวประกอบที่โผล่มาแล้วหายไป ภาพลักษณ์แรกของ Derek คือ เด็กก้าวร้าว พูดจาหยาบ ชอบกดคนที่อ่อนแอกว่า และทำตัวน่าหมั่นไส้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ปรากฏตัว ถึงขั้นที่แฟนๆตั้งฉายาให้เขาว่า Dipshit Derek ซึ่งตรงนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะผู้สร้างตั้งใจให้คนดูไม่ชอบเขา Derek ไม่ใช่ตัวร้ายแต่คือเด็กที่มีปัญหา สิ่งสำคัญอย่างแรกที่ต้องเข้าใจคือ Derek Turnbow ไม่ใช่ตัวร้ายหลักของเรื่อง เขาไม่ได้ร่วมมือกับปีศาจ ไม่ได้รู้เรื่อง Upside Down และไม่ได้มีพลังพิเศษอะไรเลย เขาเป็นแค่เด็กธรรมดาคนหนึ่งในฮอว์กิน เด็กที่ใช้ความก้าวร้าว เพื่อกลบความไม่มั่นคงในตัวเอง เด็กที่อาจไม่มีใครสอนให้จัดการอารมณ์ และเลือกวิธีที่ผิดเพราะไม่รู้ว่ามีทางอื่น Derek คือภาพสะท้อนของเด็กในโลกจริง ที่เราหลายคนเคยเจอในโรงเรียน หรือบางคนอาจเคยเป็นแบบนั้นมาก่อน บทบาทที่แท้จริงของ Derek ในเรื่อง คำถามคือ ทำไม Stranger Things ซีซั่นสุดท้าย ถึงต้องมีตัวละครแบบนี้ คำตอบคือ Derek ถูกสร้างมาเพื่อถ่วงสมดุลของเรื่อง ในขณะที่เรามีตัวละครอย่างเอเลเว่นที่ต้องรับมือกับภัยเหนือธรรมชาติ Derek คือฝั่งตรงข้าม คือคนธรรมดาที่ไม่มีความพร้อมอะไรเลย เขาแสดงให้เห็นว่า ไม่ใช่ทุกคนในฮอว์กินจะกล้าหาญหรือพร้อมสู้ เมื่อโลกเริ่มพังทลาย ความสัมพันธ์กับ Holly Wheeler จุดสำคัญที่สุดของ Derek คือความเกี่ยวข้องกับ Holly Wheeler Derek ไม่ได้เป็นแค่เพื่อนร่วมชั้น แต่เป็นแรงกดดันที่ทำให้ฮอลลี่ต้องเปลี่ยน การเผชิญหน้ากับ Derek ทำให้ฮอลลี่ต้องเรียนรู้ว่า โลกไม่ได้ใจดีกับเธอเสมอไป และการเงียบไม่ได้ช่วยให้รอด ในทางหนึ่ง Derek คือบททดสอบการเติบโตของ Holly และเป็นเครื่องมือที่ผู้สร้างใช้ เพื่อผลักเธอออกจากความเป็นเด็กตัวเล็กๆ พัฒนาการของ Derek เมื่อความจริงปรากฏ เมื่อเหตุการณ์เหนือธรรมชาติเริ่มรุนแรงขึ้น สิ่งที่น่าสนใจคือ Derek คือหนึ่งในคนแรกๆที่แตก ความก้าวร้าวที่เคยมี ไม่ช่วยอะไรเลยเมื่อเขาต้องเจอสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เขากลัว เขาสับสน และเขาไม่มีแผนสำรอง ตรงนี้ทำให้คนดูเริ่มเห็นว่า เด็กคนนี้ไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่แสดงออก ทุกอย่างที่เขาทำก่อนหน้า อาจเป็นแค่เกราะบางๆเท่านั้น สัญลักษณ์ที่ซ่อนอยู่ในตัว Derek ถ้ามองให้ลึกขึ้น Derek Turnbow คือสัญลักษณ์ของคนที่ไม่พร้อมจะเป็นฮีโร่ เขาแสดงให้เห็นว่า ในโลกที่โหดร้าย ไม่ใช่ทุกคนจะลุกขึ้นสู้ได้เหมือนกัน บางคนแค่เอาตัวรอดในแต่ละวัน ก็ยากเกินพอแล้ว และ Stranger Things เลือกจะไม่ตัดสินเขา แต่ปล่อยให้คนดูเป็นคนตัดสินเอง ทำไม Derek ถึงเป็นตัวละครที่คนพูดถึง เหตุผลที่แฟนๆเริ่มพูดถึง Derek ไม่ใช่เพราะเขาน่ารัก หรือเท่ หรือเก่ง แต่เพราะเขาสมจริง เขาไม่ใช่ตัวละครในอุดมคติ แต่คือคนที่มีข้อบกพร่อง มีด้านน่ารำคาญ และมีความกลัวแบบมนุษย์ธรรมดา สรุป Derek Turnbow อาจไม่ใช่ตัวละครที่ทุกคนชอบ แต่เขาอาจเป็นตัวละคร ที่ทำให้ Stranger Things ซีซั่นสุดท้าย เหมือนโลกจริงมากขึ้น เพราะในโลกความจริง ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นฮีโร่ แต่ทุกคนล้วนมีเรื่องราวของตัวเอง แล้วคุณล่ะครับ มอง Derek Turnbow เป็นเด็กน่ารำคาญ หรือเป็นเหยื่อของโลกที่โหดร้าย
แม่ให้มาตามไปกินข้าว บอกแม่ให้ไปกินขี้ไป